สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จากข้อมูลที่เราได้รับมา เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า สมการเพดานความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่เขาบอกว่าอาจจะใช้เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ หรือกระทั่งมองแนวโน้มเหตุการณ์ต่างๆ ได้เลยนะคะ โดยเชื่อมโยงกับทั้งประวัติศาสตร์ วัฏจักรการเงิน แล้วก็หลักการเชิงคุณธรรมบางอย่างด้วย
ใช่ครับ เป็นเหมือนกรอบแนวคิดนะครับ ที่พยายามจะสร้างแบบจำลองขึ้นมา เพื่อวัดค่าสิ่งที่เรียกว่า ศักยภาพหรือขีดจำกัดความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ หรือแม้กระทั่งตัวบุคคลเลยนะครับ โดยอิงจากปัจจัยด้านคุณธรรมกับกิเลส ตามที่ระบุในเอกสารชุดนี้เลยครับ
ในข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขามีการปูพื้นด้วยแนวคิดอย่างsocial mechanics interest power bond yield super power แล้วก็โลกธรรม8ด้วยนะคะ ซึ่งดูเหมือนจะชี้ว่าการเข้าใจเรื่องพวกนี้ พวกกลไกสังคม วัฏจักรดอกเบี้ยอะไรพวกเนี้ยอาจจะช่วยให้มองเห็นภาพอนาคตได้ไกลขึ้น ตรงนี้พอจะขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่า มันเชื่อมกับสมการหลักยังไง
ครับ คือจากที่เห็นในแหล่งข้อมูลนะครับ แนวคิดพวกนี้เหมือนถูกนำเสนอเป็นบริบทก่อนครับ ว่าการเข้าใจพลังขับเคลื่อนในสังคม ทั้งเรื่องอำนาจ ผลประโยชน์หรือ interest power ที่ว่า หรือว่าวัฏจักรเศรษฐกิจการเงินอย่าง bond yield แล้วก็สภาวะความเป็นไปของโลกหรือโลกธรรม 8 เนี่ย มันเป็นพื้นฐานสำคัญนะ ในการมองภาพใหญ่ ๆ ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปที่ตัวสมการหลักที่พยายามจะวัดค่าเพดานของสิ่งต่างๆอะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมองภาพรวมกว้างๆก่อน แล้วค่อย zoom in เข้าไป งั้นเรามาเจาะที่หัวใจหลักกันเลยดีกว่าค่ะ สมการเพดานความศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้ ตามโมเดลคนุสนานพงพันนาที่เอกสารเขาอ้างถึงเนี่ย มันคืออะไรคะ โครงสร้างเป็นยังไงคะ
ครับ ตัวสมการที่เขานำเสนอมาก็คือ S เท่ากับวงเล็บ C คูณ M คูณ K แล้วก็หารด้วยวงเล็บ I บวก P ครับ
S เท่ากับวงเล็บ C คูณ M คูณ K วงเล็บหารด้วย I บวก P
ใช่ครับ โดยที่ S ในที่นี้เขาหมายถึงระดับเพดานความศักดิ์สิทธิ์ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ศักยภาพสูงสุดที่เหตุการณ์นั้นๆ หรือคนคนนั้นจะไปถึงได้ครับ
แล้วตัวแปรแต่ละตัวล่ะคะ C M K I P พวกนี้มันแทนค่าอะไรบ้าง
ครับ ตามคำอธิบายในเอกสารนะครับ C ก็คือความสะอาดหรือ cleanliness หมายถึงความโปร่งใสไม่คอร์รัปชันอะไรแบบนั้น M คือเมตตาหรือ mercy พลังของความปรารถนาดี หรือพรหมวิหารธรรม K คือความรู้ knowledge ครับ อันนี้รวมทั้งสติและปัญญาเลย ส่วนตัวหารข้างล่าง I ก็คืออวิชชา ignorance ความไม่รู้จริง ความหลงผิดไป และ P คือผลประโยชน์ profit หรือ personal gain นะครับ ในแง่ที่เป็นกิเลส ความอยากได้อยากมี หรืออยากจะควบคุม ครอบงำ
โห การพยายามวัดค่าสิ่งที่เป็นนามธรรมมาก ๆ อย่างความเมตตาหรือ M เนี่ย หรืออวิชชา I เนี่ย ให้มันออกมาเป็นตัวเลขได้นี่เป็นแนวคิดที่แบบว่าท้าทายเหมือนกันนะคะ ในเอกสารเขาได้บอกวิธีประเมินค่าพวกนี้ไว้ชัดเจนไหมคะว่าทำยังไง
เอกสารนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงเทคนิคเลยครับ ว่าจะวัดเป็นตัวเลขเป๊ะๆยังไง แต่เขาเสนอเป็นหลักการเลือกเหตุผลในการประเมินค่าแทนครับ คือเน้นว่าต้องยึดความจริงเป็นหลัก ใช้สติปัญญาแยกแยะ ให้ความสำคัญกับมิติทางคุณธรรม มองภาพรวม แล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้ด้วย เพื่อให้การประเมินมันสะท้อนสภาวะที่แบบใกล้เคียงความจริงมากที่สุดตามกรอบคิดเนี่ยครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพหลักการประเมินแล้ว ทีนี้คำถามสำคัญเลย เขาเสนอให้นำสมการนี้ไปใช้วิเคราะห์หรือมองแนวโน้มเหตุการณ์จริงยังไงบ้างคะ
ครับ กรอบวิธีที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอนะครับ มีขั้นตอนคร่าวๆ ประมาณนี้ครับ 1. ก็คือต้องระบุผู้เล่นหลักก่อน ใครเกี่ยวข้องบ้าง บุคคล กลุ่มองค์กร
ค่ะ
2. ก็ประเมินค่า CMKIP ของแต่ละฝ่ายตามหลักการเมื่อกี้
อือฮึ
3. คำนวณค่า S หรือเพดานศักยภาพของแต่ละฝ่ายออกมา 4. ก็เอาค่า S มาเทียบกันครับ ฝ่ายไหน S สูงกว่า ก็มีแนวโน้มว่าเหตุการณ์จะคล้อยตามหรือสำเร็จมากกว่า ส่วนฝ่ายที่ S ต่ำก็มีแนวโน้มจะไปต่อได้ยากหรืออาจจะล้มเหลว แต่ถ้าค่า S มันใกล้กันมากๆนะครับ ก็อาจจะนำไปสู่สภาวะที่มันยืดเยื้อขัดแย้ง หรือไม่แน่นอน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ 5 สุดท้ายคือนำค่า S ที่ได้เนี่ยมาพิจารณาร่วมกับปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ด้วย ในโลกความเป็นจริงทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรพวกนี้ครับ
มีตัวอย่างไหมคะ พอจะให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนึง
มีครับ ในเอกสารเขายกตัวอย่างไว้นะครับ เช่น เปรียบเทียบผู้นำสองแบบ แบบแรกนักปฏิวัติที่มีอุดมการณ์เพื่อส่วนรวมจริง ๆ คือ M สูง มีความรู้ความเข้าใจดี K ก็สูง แล้วก็ไม่ได้มุ่งหาผลประโยชน์ส่วนตัว P เลยต่ำ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ใสสะอาด 100%นะ C อาจจะไม่เต็มร้อย แต่ค่า S โดยรวมอาจจะสูงมาก ทำให้มีพลังดึงดูดมวลชน หรือสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
อือฮึ
เทียบกับนักการเมืองที่ฉ้อฉล P สูง I ก็สูง อาจจะเพราะความโลภบังตา แม้ว่าจะมีความรู้ความสามารถนะ K อาจจะสูงก็ได้ แต่ค่า S โดยรวมจะต่ำมาก สุดท้ายก็อาจจะพบจุดจบ หรือถูกโค่นล้มไปได้
ค่ะ
หรือถ้ามองระดับสังคม สังคมที่ส่งเสริมสติปัญญา คุณธรรม KM สูงสูง ค่า S ของสังคมนั้นก็จะสูง ทำให้เกิดการพัฒนา หรือการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้ง่ายกว่า สังคมที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชัน ความเห็นแก่ตัว IP สูงสูงเนี่ย ค่า S มันจะต่ำ แล้วก็อาจนำไปสู่ความเสื่อม หรือวิกฤตได้ง่ายกว่าครับ
การมองว่าคุณธรรมกับความรู้เป็นตัวคูณสำคัญที่ส่งผลต่อศักยภาพ ขณะที่อวิชชากับกิเลสเป็นตัวหารที่คอยฉุดรั้ง เป็นมุมมองที่ต่างจากโมเดลวิเคราะห์อื่น ๆ นะคะ ที่มักจะเน้นพวกทรัพยากรหรือกลยุทธ์มากกว่า ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ย้ำนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติหรือไสยศาสตร์
ถูกต้องครับ คือแก่นสำคัญที่เอกสารนี้พยายามจะสื่อนะครับ คือการมองเห็นพลังแห่งความถูกต้อง หรือที่เขาอาจจะเรียกว่า Dharma Power ที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆว่าสมดุลระหว่างพลังบวก CMK กับพลังลบ IP เนี่ย มันส่งผลต่อเพดาน หรือขีดจำกัดความเป็นไปได้ของสิ่งนั้นๆ อย่างไร เป็นการวิเคราะห์โครงสร้างเชิงคุณค่า ไม่ใช่การทำนายแบบโมดูลครับ
สรุปได้ว่ากรอบแนวคิดสมการเพดานความศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ เสนอวิธีมองผลลัพธ์หรือศักยภาพของสิ่งต่างๆ โดยผูกโยงกับมิติทางศีลธรรม ความรู้ แล้วก็แรงขับเคลื่อนภายใน อย่างเช่น กิเลสตัณหา เป็นเหมือนเครื่องมือวิเคราะห์ความเป็นไปได้ มากกว่าจะเป็นคำพยากรณ์แบบตายตัวนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นความพยายามที่จะสร้างโมเดลขึ้นมา เพื่อทำความเข้าใจกลไกที่มันซับซ้อน โดยดึงเอาปัจจัยเชิงคุณธรรม เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในการวิเคราะห์ศักยภาพ หรือแนวโน้มของเหตุการณ์ ซึ่งก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ชอบธรรม หรือเพดานความดีงามแบบเนี้ยมาลองใช้พิจารณาการเคลื่อนไหวทางสังคมต่างๆ หรือการตัดสินใจขององค์กร หรือแม้แต่การดำเนินชีวิตส่วนตัวของเราเอง มันจะส่งผลต่อมุมมองหรือการตัดสินใจขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ ไปในทิศทางไหนได้บ้าง นี่คงเป็นคำถามที่น่าจะกระตุ้นความคิดของผู้ฟังได้ดีทีเดียวค่ะ